สุขสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้เรามา รู้เรื่องของทุคติภูมิ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ทางไปนรก ภูมิก็คือที่ไป ทุคติก็คือ แทนคำว่านรกนั่นแหละ สุคติก็แปลว่าแทนคำว่าสวรรค์ ภูมิก็คือที่ไป ไปสวรรค์กับไปนรก เรา ต้องพูด ทั้งสองอย่าง เพื่อให้เปรียบเทียบว่า ทางไหนคือทางที่เหมาะสม สำหรับเรา ด้วยตัวเราเป็นผู้ พิจารณาการกระทำของตนเอง ก่อนหน้านี้พวกท่านจะได้ยินเรื่องของเปรตเดินดิน จะเห็นว่าคัมภีร์ชีวิตนั้นจะไม่กล่าวเรื่องราวของ นรกสวรรค์ ในรูปแบบสิ่งที่ลี้ลับ ทำไมถึงไม่กล่าวเป็นเรื่องลี้ลับ เพราะคำว่าลี้ลับแปลว่าไม่รู้ ก็มันลี้ลับมันก็ไม่รู้ไง แล้วที่รู้ล่ะ ที่รู้ก็คือไม่ลี้ลับ เรายึด หลักของคำว่า กิเลส กรรมและวิบาก กิเลสก็คือเหตุในการสร้างกรรม กรรมก็แปลว่าการกระทำหรือการลงมือกระทำไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจ วิบากก็คือความเป็นไปหลังจากกระทำแล้วก็คือผลของการกระทำหากเรากระทำคุณงามความดีด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจ ย่อมมีที่ไป ก็คือสุคติ หากเรากระทำตรงกันข้ามด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ อันเป็นบาป ก็ย่อมมีที่ไปเป็นทุคติ บางเรื่อง เราก็สามารถจะใช้เสียงบรรยายประกอบได้ แต่บางเรื่องเราก็ไม่สะดวก ที่จะใช้เสียงเป็นตัวประกอบ เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวอักษร เพื่อให้พวกท่าน ที่ตั้งใจจริงๆอ่านดูก่อนจะเข้าเรื่อง เรื่องราวของ ผลบาปผลกรรมนั้น มันไม่ใช่เรื่องราวที่เราจะไปโทษใครผู้ใด หรือด้วยเหตุใดในบรรยากาศ สภาพการใด ต้องดูที่ขันธสันดานของเรา เป็นเกณฑ์ พวกท่านจะเห็นว่าแม้แต่การลงไปสู่ทุคติ อันเป็นภูมิที่เรียกว่านรก เจ้ากรมการบัญชี ท่านยังให้โอกาส ผู้ที่ ยืนอยู่ต่อหน้าท่านในฐานะวิญญาณ ได้ทบทวน อยู่เสมอ หากเธอสามารถหยิกตัวเองแล้ว รู้สึกว่าเจ็บเธอรอด นี่คือคำพูดในตอนสุดท้าย หากไม่เจ็บ เราก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง แล้วก็เรียกสุวรรณสุวรรณสุวรรณ ให้มาเอาตัวมันไป ท่านจะเห็นว่า มีผู้คน ที่ทำผิด แล้วตำรวจไปจับ ตอนที่ตำรวจไปจับนั้นเรียกว่าคุณเธอท่าน ตามตำแหน่งก่อนที่จะเป็นผู้ ที่ถูกเรียกว่านักโทษชายหรือนักโทษหญิง เมื่อมีคำสั่งว่าเธอเป็นผู้ผิด ความหมายของคำว่าคุณเธอท่านจะหายไป จะเรียกว่ามัน มึง เอามันไป นั่นหมายความว่าสิ่งสมมุติทั้งหลายที่พวกท่านเป็นอยู่ในโลกมนุษย์ จะหายไปจนสิ้น เมื่อพวกท่านไปได้ยินเสียง หรือเรื่องราวแบบที่ท่านอ่านมาแต่ตอนต้น ศาลาพันห้องเป็นแดนหนึ่งที่จะเตือนสติของวิญญาณที่จะต้องลงไปสู่ทุคติภูมิ ศาลาพันห้องเป็นที่ที่จะให้โอกาสสัตว์นรกนั้นว่าสมควรจะอยู่ในแดนใด ก็ไม่แตกต่างจากศาลที่ให้โอกาส ผู้ที่ถูกกล่าวหา หรือนักโทษนั้นว่าเธอจะยังเถียงต่อไปไหม เธอยังเถียงต่อไปก็ได้ เพราะเป็นสิทธิ์ของเธอ แต่ถ้าหากเธอผิดจริงๆ ให้รู้ว่าเธอจะได้รับโทษอย่างไม่มีการลดหย่อนแม้แต่น้อย หากแม้นเธอถูกสั่งประหาร เธอก็ไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์อีกต่อไป การให้โอกาส การให้สติ ผู้ที่กระทำผิดแล้ว เพื่อเป็นการถามเขาเรื่องสำนึก สำนึกที่พูดถึงความละอายแก่จิตแก่ใจ สำนึกที่พูดถึงความยำเกรงต่อบาปกรรม และที่สำคัญสำนึกในพระคุณอันเป็นที่มาของตนเอง ถ้าหากทั้งสามอย่างยังขาดเสีย มิสามารถจะมีได้ นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นไปในทุคติอย่างไร้ที่สุด นั่นหมายความว่าจะไม่มีการลดหย่อน และคำว่าการลดหย่อนนี้เราเรียกว่าการเวลา ในนรกนั้นมีความเชื่อโดยทัศนคติโดยลัทธิในศาสนาต่างๆ และก็มีการพูดถึงเรื่องราวของนรกโดยหลักของศีลทั้ง5ข้อ หากท่านใดเคยฟังการสวดพระมาลัย ที่ฆราวาสที่ว่าก็คือผู้ที่เคยบวชเรียนเขียนอ่าน แล้วพออ่านภาษาธรรมรู้เรื่อง แล้วก็สึกออกมา เมื่อมีงานศพฆราวาสเหล่านั้นหรือทิศเหล่านั้นก็จะรวมกัน4คน มานั่งท่องคัมภีร์พร้อมๆกัน เราเรียกว่าสวดคัมภีร์ สวดพระมาลัย ซึ่งเรื่องราวของพระมาลัยก็จะเล่าไปว่า นรกที่เกิดขึ้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอย่างไร นรกที่เกิดขึ้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นเป็นอย่างไร นรกที่เกิดขึ้นจากการพรากลูกผัวคู่ชีวิตของใครเป็นอย่างไร นรกที่เกิดขึ้นจากคำพูด อันเป็นบาปสี่อย่าง เช่นโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด และพูดเพ้อเจ้อเป็นอย่างไร นรกที่เกิดขึ้นจากจิตใจ โดยขันธสันดานเป็นอย่างไร นี้เป็นต้น และนรกที่เกิดขึ้นจากการเสพเครื่องมึนเมา ได้แก่สุราบ้าง ยาเสพติดต่างๆบ้าง เป็นอย่างไร ก็จะเล่าไปเป็นตอนๆ พูดถึงความหนักบ้าง กลางบ้าง หรือเบาบางบ้าง ตามแต่เหตุของความผิดนั้นๆ เราเรียกว่าการสวดพระมาลัย และก็มีนัยยะอื่นๆจากลัทธิต่างๆ ศาสนาต่างๆ ก็พูดเรื่องของนรกนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเสียทีเดียว หลักๆแล้วโดยเนื้อหาก็พูดถึงความทุกข์ทรมาน หากท่านจะทบทวนดูอีกทีหนึ่ง ตรึกตรองอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่า หากเราจะพูดถึงความทุกข์ทางกาย ร่างกายนี้ถูกเผาทิ้งตั้งแต่คำว่าความตายมาเยือนในร่างกายแล้ว หากเราจะพูดถึงร่างกายว่าถูกทรมานอย่างนั้น ถูกทรมานอย่างนี้ เยาวชนรุ่นหลังเด็กๆรุ่นใหม่ ก็จะค้านอยู่ในใจว่าเอ้า ก็เผาร่างกายไปแล้ว จะมีร่างกายที่ไหน ไปให้ทรมานอีก อย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละท่านทั้งหลาย ถ้าหากเราไม่ชี้แจง ความเป็นร่างกายอีกร่างกายหนึ่ง ให้พวกเขาได้ฟังได้เข้าใจ พวกเขาก็จะเห็นแค่ไฟที่ไหม้สังขาร ในวันที่เขาไปเผาศพ ที่มอดไหม้ไปและกลายเป็นเถ้าแล้ว สักเพียงเท่านั้น รูปังอนิจจัง รูปังแปลว่ารูปทั้งหลาย อนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยง ซึ่งแม้แต่อยู่ในยอดพระกันไตรปิฎกก็จะกล่าวคำว่า รูปขันโท อนิจจลักขณะปารมีจะสัมปันโน นั่นหมายถึงลักษณะของความไม่เที่ยงของรูป อนิจจลักษณะแปลว่าลักษณะของความไม่เที่ยง ของรูป ลักษณะของความไม่เที่ยงของเวทนา ลักษณะของความไม่เที่ยงของสัญญา ลักษณะของความไม่เที่ยงของสังขาร ลักษณะของความไม่เที่ยงของวิญญาณ พวกเราประมาณการกันได้แต่เพียงสักแต่ว่าที่รูป รูปอันเป็นกองสังขาร เราเรียกว่าสมมุติฐาน สมมุติตั้งเป็นสมมุติว่านี่คือคน นี่คือสัตว์ นี่คือสิ่งของ ย่อมดับไปให้เห็นด้วยตาเปล่า เพราะเป็นของที่มองเห็น แต่มิสามารถที่จะยืนยันตัวเวทนาคืออาการแห่งสุขหรือทุกข์ ที่เกิดขึ้นภายในรูปนั้นได้ นี่ไงเราเรียกว่านามธรรม ตัวรูปธรรมนั้นเราสามารถพูดกันไปได้หลายแบบหลากทัศนะ แต่ตัวนามธรรมมันเป็นปัจจตังเป็นวาระ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของนามนั้น ในขันธ์ห้าจะแบ่งออกเป็นรูปหนึ่งและนามสี่อย่าง นามสี่อย่างนี้ มิสามารถที่จะหยิบจับต้อง มาแสดงโชว์ให้ผู้ฟังได้รับฟังได้ แต่ใครต่อใครก็รู้อยู่แก่จิตแก่ใจว่ามีความทุกข์ทุกข์ในใจทุกข์อย่างไรต้องอธิบาย สุขในใจสุขอย่างไรต้องอธิบาย เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้ว ใช่ท่านทั้งหลาย ทุกคติภูมิหรือนรก เป็นของที่เกิดขึ้นเฉพาะในใจ ใต้ฝาโลง ใต้ดวงตาในโลกที่เคว้งคว้างอ้างว้าง ไร้ที่พึ่ง ไม่มีทางที่จะเล่าสู่กันแล้วยอมรับได้ แต่ทุกคนจะต้องเป็นไปตามนั้น ดังนั้น ไฟนรก อันปรากฏอยู่ กับมนุษย์ ก็คือไฟที่ประกอบไปด้วยราคะโทสะและโมหะ เป็นไฟที่มีวัฏสงสารเป็นวัฏจักรหมุนเวียนด้วยกิเลสกรรมและวิบาก ย่อมหมุนเวียนพาสัตว์นรกหรือพามนุษย์ตนนั้นให้เป็นไปในภพภูมิต่างๆศาลาพันห้อง เป็นศาลาเหมือนศาลที่จะบอกว่าจะต้องไปอยู่ในขุมใดหรือแดนใด ทางไปนรก เป็นทางเดียว สำหรับผู้ที่ทำบาปมาทั้งชีวิต ก่อนที่พวกท่านจะคิดไปตำหนิไปปรามาสไปถากถางผู้ใด ตรองดูอีกทีท่านปลอดภัยแล้วหรือ ท่านไม่ตายใช่ไหม ท่านไม่มีทุกข์ใจใช่ไหม ท่านยืนยันสิ่งที่ท่านรู้แต่ท่าน รู้ขนาดไหนล่ะ รู้ขนาดถึงขั้นต้องมาบอกคนใช่หรือไม่ ความจริงแล้วผู้ที่รู้อยู่แก่จิตแก่ใจจะกลืนน้ำลายลงไปลึกๆหายใจ อย่างกลัวลมหายใจจะสิ้น นั่นหมายถึงอารมณ์ที่จะไปเที่ยวบอกคนว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ย่อมไม่มี ท่านลองคิดดูดีๆนะ ว่าคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายกล้าไปเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังไหม ถ้านึกไม่ออกลองไปถามคนที่เป็นโรคเอดส์ คนที่ถูกหมอเรียกว่าเป็นโรคเอดส์เธอเป็นโรคเอดส์แล้วนะ เราดูซิว่าเขาอยากคุยกับใครไหม เช่นเดียวกันพวกท่านประมาทไปหรือเปล่า ประมาทในมรณานุสติไปหรือเปล่า พวกท่านพูดไปไกลกว่านี้ไหม ท่านเอาเรื่องความตายมาเป็นอารมณ์หรือเปล่านักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ท่านได้กล่าวจาบจ้วงผู้อื่นทั้งที่ตัวท่านเองไม่ได้พิจารณาความเป็นตัวเอง ท่านแน่ใจนะเวลาท่านเยอะจริง ท่านรู้ไหม เปลวไฟที่ไหม้อยู่นี่มันอยู่ในใจท่านนะ ไม่มีใครเห็น ใช่ ทุคติเป็นทางเดียวที่ท่านจะได้เจอถ้าหากไฟในใจท่านคลุกรุ่น แบบไร้เชื้อเพลิง เพราะ มันคือไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ มันเป็นที่มาของมิจฉาทิฏฐิ ที่ตัวท่านต้องรู้โดยลำพัง ดังนั้นการขยายความเรื่องใดก็ช่าง เรื่องผีก็ดีเรื่องอะไรอะไรก็ดี ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าพลังงานวิญญาณอันแท้จริงแล้วพูดไปทั่ว ระวังจะเอาตัวไม่รอด มีจริงหรือไม่ ไม่เป็นไร ไม่มีคำชี้แจง ไม่มีคำยืนยัน แล้วท่านจะรู้ว่ามีจริงไหม จริงๆแล้วไม่ต้องถึงตายก็ได้มั้งหลับตาลงไปแล้วคิดว่าโลกนี้ ฉันมีเวลาเหลืออยู่แค่นี้อีก1 นาทีอีก2 นาทีอีก5 นาที หรืออีกชั่วโมงหนึ่ง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเราจะเหงาขนาดไหนเราจะเศร้าขนาดไหน จำเป็นด้วยหรือที่ต้องให้ความตายมาพรากวิญญาณท่านออกจากร่างกายเสียก่อนค่อยไปนั่งก้มหน้าเศร้าหมอง คัมภีร์ชีวิตไม่ได้เตือนใครเพราะว่ารู้กว่า แต่เพราะเรามีงานที่เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณทุกทุกดวงโดยเฉพาะดวงวิญญาณที่จะต้องอยู่ในเปลวไฟ เราเป็นใคร อย่ารู้เลยพวกท่านเป็นใคร คิดอะไร นั่นแหละสิ่งที่ควรรู้อย่าได้ประมาทกาลเวลาอย่าได้ปรามาส มรณานุสติมัจจุราชมรณานุสติ คือความตาย อย่าได้ปรามาสความตายนั้นเพราะท่านตายแน่แน่ ก็หวังว่าสิ่งที่เรากล่าวอยู่จะมีผลบ้างเล็กๆน้อยๆกับใครบางคน หรืออาจจะไม่มีผลเลยกับใครหลายคนก็ช่างแต่ หวังว่าเรื่องราวทุคติภูมิ ไฟนรก หรือทางไปสู่เมืองนรก จะมีเนื้อหาพอเป็นประโยชน์กับพวกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ในตอนต่อไปก็ เราก็จะกลับไปที่ภูลังกาอีกต่อหนึ่งสำหรับตอนนี้ทุคติภูมิคงจะมีเรื่องเตือนสติเตือนใจพวกท่านแต่เพียงเท่านี้